ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ time frame day เมื่อวานเนาะได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้ อย่างที่ผมได้บอกไว้คืออย่างหนึ่งคือมันได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้ถูกไหมครับ ทำไส้แต่ไม่บิน high ไม่ทำ high แต่ได้เด้งที่ไส้เล็กๆ แค่ไส้นี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีไส้ให้เห็นอยู่ ได้ยกตัวขึ้นทำไส้จากนั้นดึงไส้กลับกดตัวลงมาไล่ชนรับมาเรื่อยๆ โดยการที่ล่อ buy มาเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็แล้วแล้วสุดท้ายแล้วได้มีการทำลายรับได้ถูกไหมครับของ time frame day เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับ จริงๆแล้วมันต้องแนวรับต้องอยู่ตรงนี้ แต่แค่มันยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap แล้ว day ก็ได้ทำลายแนวรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ทีนี้เราเห็นแล้วว่า day ได้มีการสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ ถูกไหมครับ แล้วการสร้าง position กลับตัวตรงนี้แปลว่า day มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำไส้ถึงไส้นี้ เพราะว่า day มี gap ตรงนี้ แล้วจากนั้นดึงไส้กลับกดตัวลงมาหาโซนนี้ที่ผมตีทิ้งไว้ว่ามันจะต้องกลับมาเคลียร์ ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้ากดตัวลงมาได้ต่อก็จะมีสิทธิ์ที่ลงมาหาโซนนี้ ก็อย่างที่ผมได้บอกว่าถ้ามันมีการสร้าง position กลับตัวแล้ว ยกตัวขึ้น เราจะมีการเล่น sell มากกว่าเล่น buy ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราจะเล่น buy ได้เราต้องรอให้มันมีการทุบเคลียร์ก่อน ซึ่งการทุบเคลียร์ละเอียดของมันคือโซนนี้ ถูกไหมครับ ถ้ามันไม่ได้มีการทุบมาเคลียร์ละเอียดที่โซนนี้เรา buy เราอันตรายไหมครับ อันตรายครับ เพราะว่าเรากำลังเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยง เห็นไหมแทนที่เราจะไล่ buy เราดูก่อนว่าเทรนด์มันเป็นฝั่งไหนเราเล่นตามนั้น ก็อย่าง day ตอนนี้เทรนด์เป็นฝั่ง sell ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell ถูกไหมครับ เราเล่นตามนี้ แล้วแนวต้านใน day ได้สร้างใหม่แล้วตรงนี้เห็นไหมครับ ตีไว้เลย เนาะ แนวต้าน day ก็คือ daily resistance อ่า โอเค เนี่ยมีแนวต้าน day ใหม่ละ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเนี่ยคือแนวต้าน day ซึ่งเป็นแนวต้านจุดกลับตัวด้วย สร้างเอาไว้ล่อ sell ในอนาคตหรือในวันนี้ก็ได้ วันนี้อาจจะยกตัวขึ้นเคลียร์ แต่ไม่ใช่แค่ยกตัวขึ้นเคลียร์ คือการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก็คือดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็ยกตัวขึ้นบินต่อมาชนต้าน แล้วก็มาชนต้านถัดไป เพราะว่าได้มีการชนต้านทิ้งไว้แล้ว แต่ดึงไส้กลับเนื่องจากว่าน่าจะมีคนที่ follow sell เอ๊ะ follow buy มากกว่าที่จะ sell follow buy อย่างเช่น buy breakout ถูกไหมครับ ตั้ง buy stop ไว้ ก็คือมันมีคนประเภทที่ตั้ง buy stop ไว้ buy breakout แล้วก็ตอนยกตัวขึ้นมา แล้วก็ย่อตัวลงมาเห็นไหมใน time frame เล็กมันก็คือการย่อเล็กน้อย คนก็จะรอ buy ย่อการย่อเล็กน้อยตรงเนี้ย แล้วตอนที่มันย่อ buy เพื่ออะไรครับ เพื่อหวังให้มันย่อหน่อยนึงแล้ว buy แล้วให้มันขึ้นไปแต่สุดท้ายมันไม่ขึ้นไป แล้วกลายเป็นว่าล่อ buy พอตลาดล่อ buy ก็ทุบลงมาเรื่อยๆไงครับ ชัดเจน เห็นไหม เนี่ยแหละคือตลาดสิ่งที่ทำซ้ำๆ แล้วพอมันล่อ buy มามันก็ทุบมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ ตอนยกตัวขึ้นก็ล่อ sell ไปเรื่อยๆ พอคน sell ล้าง คน sell ยอม cut ตลาดก็เปลี่ยนใหม่ กดตัวลงมาล่อ buy เห็นไหมพอไม่มีคน sell ปุ๊บกดตัวลงมาล่อ buy แทน แล้วตอนนี้คนก็ติด buy แล้วผมก็เชื่อว่าพวกคุณก็ยังมีคนที่ติด buy อยู่ แต่อาจจะไม่เยอะ ถ้าสมมุติว่าเล่นแล้วเข้าใจแล้วจะไม่ติด buy เยอะ อย่างมากก็สามไม้ ถูกไหมครับ แล้วสามไม้เนี่ยมันมีโอกาสกลับไปแก้ แต่ถ้าติดมากกว่านั้นอาจจะยาก เพราะถ้าคุณติดตั้งแต่เนิ่นๆเลยเนี่ย อันนี้ยากมาก แต่ถ้าติดอ่ะไส้แรกคือไส้นี้สมมุตินะ นี่คือไส้ที่มันมีมีโอกาสที่จะแก้ ประมาณสักห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์นะ เห็นไหมยกตัวขึ้นอาจจะมีโอกาสแก้ หรือมีไม้ buy จากข้างล่างยกตัวขึ้นไปก็ไปแก้ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราเล่นเวลาเราเล่น เรามีเหตุผลเรามีจุดที่เราจะเล่น เราลดความเสี่ยงตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราแก้ได้ ไม่ใช่ว่าเราไปเล่นแบบไหนก็ได้ แล้วสุดท้ายเรากลับมาแก้ไม่ได้ อันนั้นอันตราย เราต้องพยายามลดความเสี่ยงตัวเองเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกคือที่ผมจะบอกคือ คือบางครั้งการเชื่อในแผนกับความยืดหยุ่นมันก็ขัดแย้งกันอย่างหนึ่ง อย่างการเชื่อในแผนในบางครั้งถ้าสมมติว่าคุณเห็นแผนแล้วว่ามันจะขึ้นไปได้ ห้าพัน จุด แล้วคุณจะต้องการที่จะได้ ห้าพัน จุด แล้วมีคนสอนว่าคุณต้องเชื่อในแผน แล้วสมมติว่ามันไปครึ่งทางแล้วมันไป สองพันห้าร้อย จุด แล้วมันแล้วมันทำทรงกลับตัวแล้ว ไม่ได้ทำทรงด้วยมันกลับตัวแล้วใน time frame เล็ก เหลือแค่ time frame ใหญ่จะดึงไส้กลับเมื่อไหร่หรือกลับตัวเมื่อไหร่ แต่ใน time frame เล็กทำทรงกลับตัวชัดเจน สร้าง position กลับตัวฝั่ง sell สมบูรณ์ละ สมมุติคุณติดไม้คุณได้ไม้ buy อยู่ แล้วกราฟมันยกตัวขึ้นไป สองพันห้าร้อย จุดแล้ว แล้ว สองพันห้าร้อย จุดเนี่ย สมมุติว่าเป็นหนึ่งหลอดนี่คือ สองพันห้าร้อย เหรียญ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือ สองร้อยห้าสิบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คือ ยี่สิบห้า เหรียญ สมมติสมมุตินะ สมมุติว่าคุณต้องการ ห้าพัน จุดให้ได้ แล้วพอมันขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อย จุดแล้ว คุณจะยอมปิดไหม ถ้าคุณเห็นแล้วว่ามันกลับตัวเดี๋ยวมันจะกลับมาหาไม้คุณ ตามหลักแล้วถ้าเป็นคนที่แผนที่คนอื่นบอกเขาคือเขาบอกเลยว่าไม่ไม่ปิด คือศูนย์หรือไม่ก็ได้เลย แล้วถ้าถามว่าสมมติว่าคุณทำแบบนี้ได้สามรอบ สองพันห้าร้อย เหรียญกลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญแล้วไหม แทนที่คุณจะรอแค่ ห้าพัน เหรียญแล้วมันไม่ได้ได้ทุกครั้ง บางครั้งมันไม่ได้ขึ้นตามแผนไปทุกครั้ง มันกลับตัวก่อน เพราะว่ามันมีอะไรครับ มันมีข่าว X Factor มี X Factor อย่างเช่นอยู่ดีๆข่าวมา เราเล่นตาม price action ก็จริง แต่ข่าวก็สามารถทำให้มันกลับตัวได้ ถูกไหมครับ บางทีคน follow buy เยอะๆ follow follow buy เยอะๆ พอข่าวมาปุ๊บทุบเลย เพื่อให้คน follow buy ล้าง ก็มี ถูกไหมครับ แต่แค่คุณไม่ได้อะไร แทนที่คุณจะได้แล้ว สองพันห้าร้อย จุด แล้วถ้าคุณชนะแบบนี้สามรอบอะแต่ถ้าคุณแต่ถ้าคุณชนะแบบนี้คุณยอมที่จะยืดหยุ่นแล้วปิดก่อน ด้วยความที่คุณรู้ว่าเชื่อในแผนครับ แต่คุณก็ต้องดูกราฟให้ออกว่าเนี่ยกราฟมันกลับตัวแล้ว เราจะไปยึดยึดติดมันทำไม สมมุติคุณปิดก่อน สองพันห้าร้อย จุด คุณทำอย่างนี้ได้สามรอบคุณได้แล้ว เจ็ดพันห้าร้อย จุด แต่ถ้าคุณต้องการ ห้าพัน จุด แล้วคุณแพ้สามรอบคุณไม่ได้อะไรเลย คุณศูนย์อย่างเดียวเลย แล้วคุณคุณคิดว่าคุณทนไหวเหรอ แทนที่ เจ็ดพันห้าร้อย จุด ถ้าเป็นหนึ่งหลอดนี่ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ แล้วคุณแทนที่คุณจะได้ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ คุณเสียทุกอย่าง ไม่ได้อะไรเลย เสียเวลาไปด้วย การการเทรดคือการเก็บ pips win แต่แค่คุณแค่ต้องเข้าใจเนาะการปิดนะครับไม่ใช่ปิดด้วยความกลัวสมมติว่ามันยกตัวขึ้นไปสามร้อยจุดห้าร้อยจุดคุณก็ปิดแล้วปิดด้วยความกลัวมันยังไม่ได้กลับตัวอันนี้คือกลัวแล้วปิด แต่ถ้าคุณปิดโดยที่คุณเข้าใจแล้วว่ามันกลับตัวเดี๋ยวมันจะกลับมาหาไม้คุณอันนี้คุณปิดอ่ะคุณปิดด้วยความรู้ด้วยเหตุและผลอันนี้ไม่ผิด นะครับคุณต้องแยกแยะนะครับคำว่าปิดเพราะกลัวกับปิดเพราะมันมีเหตุผลให้ปิด นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ปิดเพราะว่ากลัวว่ามันจะกลับตัวด้วย ถ้ามันยังไม่ได้กลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ถ้ามันยังไม่กลับตัวชัดเจนคุณปิดอันนี้คือความกลัว แต่ถ้าคุณเห็นแล้วว่ามันกลับตัวแล้วมันจะกลับมาหาไม้คุณสมมติว่าคุณติด buy อยู่ตรงนี้คุณได้ buy อยู่ตรงนี้แล้วมันยกตัวขึ้นไปคุณเห็นแล้วว่ามันจะกลับมาหาไม้คุณเพราะมันสร้าง จุดกลับตัวแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยอย่างแท่งนี้ใช่ไหมถ้าคุณ buy จากข้างล่างนะสมมุตินะเนี่ยนี่คือสร้างจุดกลับตัวแล้วเดี๋ยวแปลว่ามันจะลงมาหาไม้คุณคุณปิดอันนี้ได้ครับ อันนี้ปิดได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สร้างจุดกลับตัวแค่ลงมายึกๆยังไม่ทันได้ปิดยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้ดึงไส้กลับหรือทำลายรับเลยคุณปิดเสร็จปุ๊บสุดท้ายดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปนั่งเสียดายแล้วทีนี้แหละ mindset มันเสีย logic mindset คุณจะเสียเพราะคุณไม่ได้ปิดด้วยเหตุและผลคุณปิดด้วยเหตุที่ว่า เฮ้ยมันกลัวพอกลัวเสร็จปุ๊บสุดท้ายพอมันไปตามนั้น คุณเสียดายอันนี้คือผิดผิดหลักมากๆนะครับ การปิดไม่ใช่ปิดด้วยความกลัวปิดด้วยเหตุและผลแล้วพอปิดเสร็จแล้วจะต้องไม่มีการเสียดายจะต้องไม่มีการ มาอะไรอาวรณ์ปิดคือปิด สองพันห้าร้อย จุดคือ สองพันห้าร้อย จุดต่อให้มันกลับไป ห้าพัน จุดนั่นนะคือ สองพันห้าร้อย จุดที่คุณทำได้แล้วไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ปิดแล้วมันวิ่งไปศูนย์ แล้วคุณมานั่งเสียดายเหมือนเดิมถูกไหมครับรู้งี้ปิดตั้งแต่ สองพันห้าร้อย จุดแล้ว คุณทำแบบนี้ทำไมไม่ต้องทำครับคือคุณเลือกเลยว่า สองพันห้าร้อย จุดคุณปิด ไม่ต้องเสียดายไป ห้าพัน จุดก็ไม่เสียดายไป เจ็ดพัน จุดก็ไม่เสียดายคุณก็แค่เริ่มหาใหม่เพราะสุดท้ายแล้วมันยกตัวขึ้นมันก็ต้องย่อมาให้คุณบายอยู่ดีมันไม่มีอะไรต้องห่วง แต่ถ้าคุณไม่ปิดแล้วมันกลับมาศูนย์อันนี้อันตรายแล้วถ้าคุณลืมตั้ง เอส แอล หน้าไม้มันไม่ได้กลับมาแค่ศูนย์มันลากคุณด้วยคุณทำยังไง ถูกไหมครับ บางครั้งอ่ะคุณยอมที่จะยืดหยุ่นคุณได้ สองพันห้าร้อยจุดห้ารอบคุณได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จุดกับคุณหวัง ห้าพัน จุดแต่มันไม่ได้เลย มันคุ้มกว่าไหมมันมันคุ้มไหมแต่ถ้าคุณชนะ สองพันห้าร้อย จุดได้ห้ารอบได้วันละ สองพันห้าร้อย จุดคุณชนะหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์เลยคุณได้แล้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จุด แทนที่คุณจะหวัง ห้าพัน จุด แต่มันไม่เคยไป ห้าพัน จุดให้คุณสักครั้ง สุดท้ายมันกลับมาที่ศูนย์กลับมาที่หน้าไม้คุณไม่ได้อะไรคุณก็ต้องมาหาไม้ใหม่ คุณเคยเห็นไหมว่าบางครั้ง sideway ทั้งอาทิตย์อ่ะไม่กี่พันจุดก็มี ถูกไหมครับคุณน่าจะเคยเห็น sideway ไม่กี่พันจุดภายในทั้งอาทิตย์มันก็มีแล้วคุณจะหวัง ห้าพัน จุดทุกครั้งคุณจะหวัง ห้าพัน จุด สามพัน จุด สี่พัน จุดทุกครั้งมันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องรู้จักยืดหยุ่นแต่แค่ยืดหยุ่นไม่ใช่ยืดหยุ่นความกลัว นะครับการที่ผมบอกให้ปิดก่อนมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันขึ้นมาห้าร้อยจุดพันจุดแล้วกลัวว่าปิดไม่ คุณเห็นหรือยังว่ามันสร้างจุดกลับตัว สมมุติว่าคุณ buy อยู่มันขึ้นไปพันจุด คุณเห็นหรือยังว่ามันสร้างจุดกลับตัว ถ้ามันสร้างแล้ว แล้วคุณเล่น โอเค ไม่ติดอะไร แต่ถ้าคุณไม่เห็นว่ามันสร้างจุดกลับตัว แล้วคุณกลัวแล้วคุณไปปิด อันนี้คือผิดครับ แต่ถ้าคุณเห็นแล้วสร้างจุดกลับตัวเดี๋ยวมันจะกลับมาหาไม้คุณปิด อันนี้เหตุและผลมี แล้วสุดท้ายแล้วต่อให้มันไปต่อ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเสียดาย ถ้าคุณหาไม้แรกได้ แล้วไม้แรกมีคุณภาพ คุณก็หาไม้ใหม่ได้อยู่ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมจะย้ำย้ำบ่อยๆ อย่าเล่นด้วยความกลัว เล่นด้วยความรู้ความความสามารถ ความชำนาญ แล้วมีความยืดหยุ่นในตัว แต่ไม่ยืดหยุ่นกับกลัวไม่เหมือนกัน กลัวคือการที่เราไม่มีเหตุและผล แล้วเราก็ปิดไปหมดเลย เปิดตรงไหนก็ไม่รู้ แต่พอกำไรหน่อยก็ปิด หรือไม่ก็โดนลากปุ๊บเสมอตัวก็ปิด หรือไม่ก็เสมอตัวก็เข้าข้างตัวเองว่ามันจะขึ้น ไม่ปิด โดนลากเหมือนเดิม เนี่ยคือกลัว มีไม่มีเหตุไม่มีผลเลย คือเล่นแบบนี้ไม่มีเหตุไม่มีผล สุดท้ายคุณก็จะโดนอยู่ดี บางทีกำไรหลักร้อยจุด โดนลากทีพันจุด cut ทีพันจุด แทนที่คุณจะกำไรหมื่นจุด cut ทีพันจุดไอเนี้ยไม่ อันเนี้ยเข้าใจเลยนะ อันเนี้ยผม get กำไรหมื่นจุด cut พันจุดอ่ะ อันเนี้ย get เพราะมันสมควรเป็นอย่างนี้ ถูกไหมครับ ไม่ใช่กำไรร้อยจุด cut พันจุด กำไรพันจุด cut หมื่นจุด ไม่ใช่อย่าเล่นอย่างนี้ คุณต้องเข้าใจว่ามันมีหลักเหตุและผล ถ้าคุณยิ่งถ้าคุณเข้าใจหลักจิตวิทยาเวลาคนเขาเล่นอ่ะ เวลากราฟมันวิ่งแบบไหน แล้วคนเขาจะ follow buy follow sell แบบไหน อันเนี้ยคุณจะได้เปรียบมากเลย เพราะคุณจะรู้แล้วว่าจังหวะไหนที่คนจะเริ่ม follow buy follow sell จนจุดถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว พอโดนลากแล้วกำลังจะแตกแล้วคุณจะหาไม้ buy จากตรงนั้น คุณจะรู้ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นพยายามใช้ความรู้ความสามารถพยายามฝึกตัวเองให้ชำนาญ ให้มีความรู้เยอะๆชำนาญเยอะๆ แล้วสร้างประสบการณ์ให้ตัวเองเยอะๆ ด้วยการที่เช็คทุกวันดูทุกวันเทรด เทรดอาจจะไม่ต้องทุกวันแต่เช็คตัวเองทุกวันดูตัวเองทุกวัน แล้วตอนจะเล่นบางครั้งถ้าคุณไม่ได้จะเข้าไม้แต่คุณคิดว่ามันน่าจะเข้าได้ คุณลองคุณลอง backtest ตัวเองสิ front เอ้ยไม่ใช่ backtest สิ คุณลอง front test ตัวเองสิ คุณลองจดไว้สิว่าตรงเนี้ยมีมีเงื่อนไขแบบนี้ คุณไม่กล้าเข้าหรอก แต่คุณจดไว้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าคุณคุณมีความรู้ความสามารถ คุณจะลองเข้าตรงนี้ แล้วคุณจดไว้เนี่ย สมมุติคุณตั้งไว้เลยอ่ะยกตัวขึ้นตรงเนี้ยคุณตั้งคุณคุณไม่กล้าเข้าก็จริง แต่คุณเขียนไว้เลยสามสามสี่เก้าฉันเข้า sell แล้วดูซิว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขไหม แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามันลากต่อ คุณก็แค่ไปดูไล่ดู time frame เอ้ยเพราะอะไรทำไมมันถึงลากล่ะ อ๋อนี่ไงมันมาชนต้านนี้มันมาชนต้านนี้มันก็เลยต้องไปต่อ แล้วพอมันมาชนต้านนี้มันก็เลยต้องไปต่อ โอ้ไม้ sell เราถึงเสีย คุณหาเหตุผลแบบนี้ในการเล่น แล้วอนาคตคุณจะยืดหยุ่นได้ คุณจะสามารถปิดออเดอร์ได้โดยที่คุณไม่ต้องมีความกลัว โดยที่แบบเฮ้ยจะวันนี้จะเอาสามพันจุด แต่มันขึ้นไปแค่พันห้าร้อยจุดปิดไม่เป็นไร เพราะว่าคุณรู้แล้วมันกลับตัว คุณก็แค่หาจังหวะเล่นใหม่ แล้วพอมันกลับตัวเสร็จปุ๊บ จากจากที่คุณ buy มาจากข้างล่าง มันยกตัวขึ้นขึ้นไปถึงข้างบน แล้วมันไปไม่สุด ไปแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วมันกำลังจะกลับตัว แล้วมันกลับตัวแล้วด้วย คุณปิด ปิดเสร็จปุ๊บคุณก็รอดูจังหวะ อ้าว มีการสร้างจุดกลับตัวไหม ถ้ามีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell จริง ๆ ที่แข็งแรง คุณก็แค่รอให้มันยกขึ้นไม่ถึงต้าน คุณก็ sell เห็นไหมกดตัวลงมา คุณมีไม้ buy ขึ้นไปเก็บ พอมันยกตัวขึ้นไป มันสร้างจุดกลับตัว คุณก็มีไม้ sell ลงมาเก็บ เนี่ยคือวิธีเล่นที่ถูกต้อง นี่คือวิธีเล่นที่เสี่ยงน้อยที่สุด ถ้าคุณเล่นโดยหลักการที่คุณฟังคุณฟังแล้วคุณเอาไปใช้ได้เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการที่ออกออเดอร์ด้วยทุกครั้งเวลาเล่น เวลาเล่นให้ดูดีๆ ว่าเราจะเล่นจากจุดไหนที่ดีที่สุด แล้วจุดไหนที่แย่แต่เรายังเล่นได้แล้วเราพอที่จะแก้ปัญหาได้ ไม่ใช่แย่ตรงไหนก็เล่นหมด ไม่ใช่คิดว่าตรงไหนดีก็เล่นหมดอย่าเข้าข้างตัวเอง เลือกในจุดที่มันสมจริงแล้วค่อยเล่นเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ time frame day ส่วน time frame เอช โฟร์ time frame เอช โฟร์ มันอาจจะไม่ได้มีจังหวะให้เล่นเมื่อวาน เพราะว่าอะไรครับ ตอนที่มันสร้างจุดกลับตัวใน time frame เอช โฟร์ สร้างจุดกลับตัวที่ยังไม่สมบูรณ์เราก็ยังไม่กล้าเล่น แต่ถ้าหากคุณกล้าเล่นก็คือ เอช โฟร์ ตอนแรกได้มีการทำลาย ต้าน day ใช่ไหมครับ แต่ก็กดตัวลงมาทำลายต้าน day เก่าก็เป็นเหมือนเป็นรับ แล้วพอเปิดแท่งใหม่มา เอช โฟร์ ยกตัวขึ้นทำไส้ไม่ถึงต้าน คุณ sell ได้ไหมคุณ sell ได้ แต่แค่คุณต้องเข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงกว่า เพราะว่าอะไรครับ มันมีความเสี่ยงมากกว่าตอนที่ เอช โฟร์ มาทำลาย เอช โฟร์ กันเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันยกตัวขึ้นทำให้คุณ sell ได้ไหม sell ได้ครับ แต่คุณก็ต้องเข้าใจความเสี่ยง แต่แค่ถ้าใคร sell แล้วจังหวะกำไรก็มีเยอะ ถูกไหมครับ เพราะว่านั่นคือความเสี่ยงแลกมากับกำไรที่เยอะ ส่วนใครที่ ไม่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเยอะเสี่ยงน้อยถูกไหมครับ ตอน เอช โฟร์ ทำลายแล้วมีการยกตัวขึ้นทำไส้แท่งนี้ ถึงจะกล้า sell ก็มีโอกาสได้เก็บกำไรอยู่ประมาณสัก พันจุดได้อยู่ เห็นไหม แท่งเนี้ยได้อยู่พันจุด เกือบพันจุด นะครับ เทียบกับคนที่เขาเสี่ยงเยอะเขาก็ได้หลัก สองพัน จุด พัน สองพัน จุด แต่คนที่เสี่ยงน้อยก็ได้พันจุด อันนี้คือแฟร์ครับ เกือบพันจุด อันนี้คือแฟร์ คนที่เสี่ยงเยอะได้เยอะ แต่เวลาเขาโดนลากเขาก็โดนลากเยอะ ถ้าตอนที่เขายกตัวขึ้นเขา sell เลยแล้วมันเบรกไปเลย เขาก็จะติด sell ได้ไกล แต่ถ้าคนที่รอให้มันมีการทำลายรับแล้ว sell ถึงแม้ sell คุณจะไม่ได้ไม่ได้กำไรเยอะ แต่อย่าลืมว่ามันมีการทำลายรับ ต่อให้คุณจะโดนลาก คุณจะโดนลากโดยที่เหตุผลคือมันต้องกลับตัวเลยจริงๆ ถูกไหมครับ แต่คนเหล่านี้ที่ sell จากข้างบน ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้ากราฟเลือกที่จะเบรกไปเลย เขาก็จะโดน sell ที่ติด sell ที่ sell หนักมาก แต่ของคุณถ้าคุณยกตอนที่มันทำลายรับได้ยกตัวขึ้นส่วนใหญ่ อย่างน้อยกราฟจะต้องกดตัวลงมาสักรอบหนึ่งก่อนให้คุณได้เก็บกำไรแน่นอน นี่คือความแตกต่าง เพราะว่าการที่มันทำลายรับได้ แล้วมันยกตัวขึ้นเคลียร์ มันจะต้องมีการกดกดตัวลงมาให้คุณได้เก็บกำไรไม่มากก็น้อย แต่ถ้าคนที่ sell ตอนที่มันยังไม่ได้ทำลายรับแล้วยกตัวขึ้นแล้วคุณ sell อันนี้คือความเสี่ยงที่เยอะกว่า เพราะว่าถ้ามันยกตัวขึ้นชนต้านแล้วมันไปต่อก็คือไปต่อเลยยาวๆเลย ถูกไหมครับ มันจะไม่มีจังหวะให้กดตัวลงมาได้กำไรด้วยเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือผมจะบอกคุณไว้เลย คุณต้องเข้าใจแตกต่างกัน เสี่ยงเยอะได้เยอะตามนั้น แต่เวลาโดนก็โดนเยอะเช่นเดียวกันครับ เหมือนกัน แต่แค่ถ้าคุณไม่กล้าเล่นคุณก็รอมันทำลายรับเห็นไหมยกตัวขึ้น sell มีกำไรอยู่ เจ็ดแปดร้อย จุดก็เก็บแค่นั้นเอง นี่คือหลักการการเล่น แล้วเล่นได้เรื่อยๆทั้งวันด้วยแบบนี้ ผมพูดเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำไมผมถึงบอกว่า โบรกกับ Trading View เนาะกราฟในโบรกกับ Trading View ไม่ตรงกันไม่เป็นไรครับ คุณก็แค่ใช้กราฟของคุณดู เอช โฟร์ ในกราฟของคุณในใน Trading ในโบรกของคุณใช่ไหมครับ คุณดู เอช โฟร์ ใน เอ็ม ที ไฟว์ ของคุณว่า เอช โฟร์ แนวรับแนวรับแนวต้านของคุณอยู่ตรงไหน คุณก็ตีไว้ แล้วคุณก็มาดูในนี้แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนใกล้เคียงกันไหมหรืออยู่ห่างกันเท่าไหร่ คุณก็แค่ดู เพราะบางครั้งอ่ะตรงเนี้ยสมมุติว่าตรงเนี้ยแนวรับ เอช โฟร์ อยู่ตรงนี้ ส่วนแนวรับ เอช โฟร์ ของ เอ็ม ที ไฟว์ ของคุณอยู่ตรงนี้ สมมุตินะ บางทีมันกดตัวลงมาอยู่ดีๆ มันก็กดตัวลงมาข้างล่าง แล้วคุณไม่เห็นภาพว่าตรงเนี้ยไม่ไม่เห็นมีแนวรับเลยทำไมมันถึงกด คุณก็แค่ไปดูในโบรกของคุณว่าอ๋อนี่ไงมันมีแนวรับของโบรกเราอยู่ บางครั้งอ่ะในใน time ใน time zone เนี้ยคุณไม่เห็นแนวรับ แต่มันทำไมมันชนได้มันลงมาได้เรื่อยๆ จนมาถึงแบบเกือบถึงแนวรับของมันเอง แล้วมันค่อยกดดึงไส้กลับหรือสร้าง price action กลับตัว เพราะว่าใน time zone อื่นหรือโบรกอื่นมันก็มีแนวรับของมันอยู่ เพราะฉะนั้นแนวรับพวกนี้ก็ใช้ในการดูได้ ถูกไหมครับ แค่ใช้ในการเปรียบเทียบ ยิ่งถ้าคุณดูหลาย time zone ได้เท่าไหร่ คุณยิ่งได้เปรียบ ก็เหมือนอย่างเงี้ย คุณดูอันเนี้ยคือ จี บี อี Broker ใช่ไหม แล้วคุณไปดูในอันเดิมของกราฟทองอันเดิมของ Trading View อ้าว กราฟทองของ Trading View เมื่อวานอ่ะ ถ้าเป็น เอช โฟร์ ในกราฟทองของ Trading View คุณมีจังหวะได้ทำกำไรเพราะอะไรครับ กราฟทองของ Trading View ตรงเนี้ยได้มีการทำลายรับตรงนี้เลย เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้ เนี่ยคุณ sell ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมถ้าเป็นของ Trading View คุณ sell ได้เลยเห็นไหมครับ แต่ของ จี บี อี คุณ sell ไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันคือแท่งเดียวลงมาทำลายรับ เห็นไหมแล้วพอมันทำลายรับเสร็จยกตัวขึ้นคุณก็ sell ได้แค่ระยะสั้น เพราะคุณก็ไม่กล้าที่จะถือนานแน่นอน ถูกไหมครับ เห็นไหมดึงไส้ดึงไส้กลับ แล้วก็ปิดเป็นแท่งแดง แต่ไม่ได้ทุบต่อ เห็นไหมครับ แต่ตอนที่มันมันวิ่งตรงนี้ เห็นไหมครับ มันคือการที่มันมีการทำลายรับเสร็จปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้ คุณก็ sell มันก็มีการกดตัวลงมาหลักพันกว่าจุดให้คุณเก็บ เห็นไหมครับ เนี่ยคือความแตกต่าง ถ้าคุณดูหลาย time zone เป็นนะ นี่คือนี่จะเป็นความได้เปรียบของคุณ เพราะว่าแต่ละ time zone ก็มีแนวต้านแนวรับ เอช โฟร์ ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูออกแล้วคุณมาเห็นในใน time zone หนึ่งยังไม่ทำลายแนวรับ แต่ชนแนวรับไว้แล้วล่ะ แต่ในอีก time zone หนึ่งอ้าวทำลายแนวรับแล้วแปลว่ามีสิทธิ์ลงต่อ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเราก็ sell อันนี้เล่นได้เห็นไหมนะครับ อันนี้คือความได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าคุณดูหลาย time zone เป็นคุณจะมีความได้เปรียบ เพราะว่าบางครั้งใน time zone หนึ่งยังไม่ทำลายแนวรับ แต่ใน time zone หนึ่งทำลายไปแล้วอย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็คือลองเอามาพิจารณาดูก็คือฝากไว้ให้ศึกษาฝากไว้ให้คิดตาม แล้วลองไปพิจารณาดูเนาะอาจจะยากนิดนึงแต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณถ้าคุณเล่นได้แล้วเมื่อไหร่ แล้วคุณเข้าใจมันเมื่อไหร่ คุณจะมองเห็นภาพตลอดเวลาเลย คุณมาดูกราฟพวกคุณจะเห็นเลยว่าตรงนี้อ้าวโล่งๆแต่ทำไมทุบตัวลงมาได้ คุณก็แค่ย้อนไปดูอีกอันนึงอ้าวมีแนวรับนี่ มีแนวรับก็แปลว่าลงต่อได้ แค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วแนวรับแนวต้านมันทับซ้อนกันอยู่อยู่เยื้องๆกันเยอะมาก บางครั้งคุณก็ไม่เข้าใจหรอกทำไมมันถึงทุบได้เรื่อยๆ และบางครั้งทำไมมันถึงทุบถึงจุดจุดหนึ่งอยู่ดีๆก็หยุดทุบ เพราะว่าตรงนั้นไม่มีแนวรับแนวต้านใน time zone ใด time zone หนึ่งเลย แปลว่าไม่ล่อไม่ล่อ buy เพิ่ม ไม่ล่อ sell เพิ่ม แล้วก็กลับตัวตรงนั้น เห็นไหม อันนี้คือจุดที่เราฝากให้ดูฝากให้ศึกษามีประโยชน์นะครับ ถ้าคุณเล่นไปแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากมันเยอะมากๆเนาะ Time Frame เอช โฟร์ ล่าสุดก็อย่างที่ผมบอกคือ เอช โฟร์ ตรงนี้มันมี gap ตอนที่มันทุบลงมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปถึงไส้นี้ อาจจะเคลียร์แค่ไส้นี้แล้วกดตัวลงต่อก็ได้ หรืออาจจะหนักกว่านั้นก็คือยกตัวขึ้นไปถึงไส้นี้แล้วค่อยกดตัวลงต่อ เพราะตอนนี้จุดกลับตัวตรงนี้ต่อให้สร้างได้ผมก็มองว่าเป็นจุดกลับตัวที่ไม่ดี แต่ถ้าหากว่าดันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดกลับตัวที่มันก็ต้องใช้ได้แล้วล่ะ ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันทำลายต้านได้แล้วพร้อมขึ้นต่อ แต่ยกตัวขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่แค่ยกตัวขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายดึงไส้กลับนะ ไม่ใช่ไป follow buy อย่างนั้นนะ ให้ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ก่อนเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับเราถึงจะ buy แต่ถ้าหากเป็นตอนเนี้ยด้วยความที่มันทำลายรับมาแล้วแล้ว sideway มาสองแท่งนะครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ทะลุไส้ แล้วเปิดแท่งใหม่แท่งนี้ก็ยกตัวขึ้นแปลว่าอาจจะยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วเดี๋ยวจะทุบต่อก็ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะทุบต่อมาถึงโซนนี้ เห็นไหมตอนแรกที่ผมบอกว่าห้ามไล่ buy อ่ะนั่นคือเหตุผลเพราะเห็นไหมครับผมมองออกแล้วว่ามันจะมันจะล่อคนให้คน buy แล้วมันก็จะทุบลงมาเรื่อยๆไหมครับตรงนี้ล่อล่อ buy ไหมล่อ buy ครับแล้วก็ทุบลงมาเห็นไหมครับเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักเห็นไหม แล้วมันไม่ได้ล่อ buy แค่แนวรับเดียวนี่ล่อ buy มาสองแนวรับสามแนวรับด้วยซ้ำเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันกำลังจะทำแล้วตอนนี้แนวรับที่สามที่คนอาจจะกำไรอยู่ แล้วก็หลอกให้คนกำไรอยู่เดี๋ยวอาจจะทุบลงมาแล้วกดตัวลงมาอีก คนที่กำไรถ้าไม่ปิด ก็ติดติดไม้ buy อีกเหมือนเดิม เห็นไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันทำซ้ำๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโดนกราฟมันล่อ buy ล่อ sell รอให้มันมีการกดตัวลงให้สุดสร้างจุดกลับตัวก่อน ยกตัวขึ้นชนต้านกดตัวลงเราค่อย buy ก็อย่างเช่นนี้เช่นเดียวกันถูกไหมครับ แต่แค่ตรงเนี้ยเรามองไม่ออกเราก็แค่ไปดูใน time frame เอช วัน หรือไปดูอีก time zone หนึ่งก็อย่างที่ผมบอกคือไปดูใน time zone นี้ เห็นไหมครับ พอ time zone นี้ได้ทำลายรับแล้วยกตัวขึ้นทำไส้เราก็ sell เห็นไหมครับ มีจังหวะให้เก็บกำไรต้องพักหนึ่งเห็นไหม แค่นั้นเอง และนี่อย่างที่อย่างที่บอกคือนี่คืออย่างที่ผมฝากไว้ให้ทำการบ้านมีประโยชน์กับคุณมากๆนะครับ เนาะอ่ากราฟกำลังยกตัวขึ้นจะล่อ sell ไปเรื่อยๆไหมถ้าล่อ sell ไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็อาจจะบินเคลียร์จากนั้นก็จะดึงไส้กลับกดตัวลง นั่นแหละตอนที่บินอ่ะหาไม้ sell ได้เนาะเพราะถ้ามันจะกดตัวลงเคลียร์ละเอียดก็คือโซนนี้ แล้วถ้าเคลียร์ละเอียดกว่านั้นก็คือโซนนี้เลย ซึ่ง ห้าพัน จุดจากราคาปัจจุบัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ไม้ sell ที่ดีเนี่ยแหละคือ ห้าพัน จุดที่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ แต่ยังไม่ได้ ห้าพัน จุด สองพัน จุดได้ไหมตรงนี้ได้ครับ เห็นไหม สองพัน จุดก็ได้เก็บ แล้วถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงมาถึงตรงนี้คุณบอกว่าคุณจะเอาไส้เนี่ยคุณจะเอาโซนนี้ แต่มันดันมาสร้างจุดกลับตัวตรงนี้คุณจะไม่ปิดเหรอ ถ้าคุณได้ไม้ sell มาแล้ว ผมถามคุณหน่อย สมมุติคุณได้ไม้ sell ตอนที่มันยกตัวขึ้นมาเนี่ย แล้วมันกดตัวลงมาถึงตรงเนี้ย แต่คุณอยากได้ตรงเนี้ย แต่มันดันมาสร้างจุดกลับตัวตรงนี้แล้วอะแล้วคุณจะไม่ยอมปิดตรงนี้เหรอ คุณจะรอให้มันกลับไปที่ไม้คุณเหรอ เห็นไหมผมเปรียบเทียบให้เห็นแล้ว สุดท้ายแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ทุกครั้งที่มันจะกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียด มันอาจจะเก็บไว้เคลียร์ในอนาคตก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันกดตัวลงมาแล้วดันมาสร้างกับตัวตรงนี้ หรือมันเด้งตรงนี้แล้วไม่ยอมชนรับ คุณก็ต้องหาไม้ buy แล้ว ไม้ sell คุณก็ต้องยอมปิดแล้ว ถูกไหม แต่ถ้าหากว่ามันชนต่อก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าคุณปิดแล้วคุณรู้ว่าคุณได้กำไร สองพัน จุดแล้วคุณก็ต้องยอม ถูกไหมครับ ถ้าคุณอยากได้ ห้าพัน จุดแล้วสุดท้ายแล้วมันกดตัวลงมาเด้งตรงนี้ แล้วคุณไม่เอาคุณจะรอ ห้าพัน จุดให้ได้ มันเด้งเสร็จปุ๊บสร้างจุดกลับตัวคุณไม่สน ยกตัวขึ้นชนต้านคุณก็ยังไม่สน กดตัวลงเคลียร์ให้คุณได้เก็บกำไรมากขึ้นอีกหน่อยนึงไม่สน สุดท้ายยกตัวขึ้นบินขึ้นไปไม้ sell คุณเสียหมด แทนที่ สองพัน จุดคุณไม่ได้อะไรเลย เห็นไหมครับ เนี่ยแหละคือข้อเสียของการที่เราไม่ยืดหยุ่นเลย ยืดหยุ่นกับกลัวไม่เหมือนกันนะครับ ยืดหยุ่นคือเรารู้แล้วเราถึงเล่นตาม เรารู้แล้วเราเล่นตามเกม กลัวคือการที่เราไม่รู้อะไรเลย แล้วเราก็เล่นเล่นเล่นไปอย่างนั้น คัดไปอย่างนั้น เปิดไปอย่างนั้น เนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ เล่นตามเกม เล่นตาม step ดูให้ออกว่าจะเล่นยังไง ถ้ากราฟกำลังล่อ sell เราไม่ sell เรารอให้ล่อไปเลยพักนึงอ่ะ เรารอให้เลยล่อไปเลยสามสี่ต้านแล้วเราค่อยไป sell หลังคนอื่น คนอื่นโดนไปแล้วสี่ห้าไม้เราถึงจะ sell ไม้หนึ่งถูกไหมครับ เราจะแพ้เป็นคนสุดท้ายเนี่ยคือเหตุผล คนอื่นโดนสิบไม้เราเพิ่งจะโดนไปสี่ไม้โอเค ไม่ติดอะไร เห็นไหมอันนี้เล่นได้ครับรอให้คนอื่นเขาโดนไปก่อน ไม่ต้องรีบที่จะไปออเดอร์ตามคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วคนอื่นคือเม่าเราก็จะกลายเป็นเม่าถูกไหมเราไม่อยากเป็นเม่า เราอยากเป็นคนที่ออกออเดอร์แล้วมีออกออเดอร์แล้วมีคุณภาพ แล้วอย่างน้อยสุดออเดอร์นั้นต้องเก็บกำไรได้แล้วต้องแก้ได้ ต่อให้จะโดนลาก ใช่ไหมครับ เราจะไม่เป็นเม่าที่จะโดนล่อไป buy ไป sell ไปเรื่อยๆ เอาตลาดเอาเงินไปแจกตลาดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้แล้วจริงๆเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยสำหรับคลิปนี้ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ